ที่ขอรับการประเมินนะครับ เราก็จะดูว่าบ้านหลังที่1นะครับบ้านเลขที่26นะครับหมู่7นางสาวชื่อนี้นะครับเราก็จะดูว่าในองค์ประกอบตรงนี้ครับคิดว่าบ้านหลังนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับก็คือเราจะประเมินภาพรวมแล้วก็จะดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านจัดการในเรื่องของรายการนำเที่ยวในเรื่องของตัวชี้วัดที่5 6 7 8 9 และ10
ภาพรวมของ
ภาพรวมของโฮมสเตย์อย่างเช่น เรื่องของวัฒนธรรมนะครับว่าเดี๋ยวนะครับ อย่างเช่นรายการนำเที่ยวตัวชี้วัดที่5นะครับเราก็ดูภาพรวมว่าโฮมสเตย์เนี่ยมีรายการนำเที่ยวหรือเปล่ามุมพักผ่อนภายในบ้านเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็น้ำดื่มห้องครัวภาชนะบรรจุอาหารเป็นอย่างไรมียาสามัญประจำบ้านหรือเปล่า
ถ้าในแต่ละด้าน10ด้านของเราเนี่ยเราสามารถดูแนวทางการพิจารณาได้จากวิธีการตรวจประเมินนะคะอย่างเช่น เรื่องของการต้อนรับเนี่ยเราจะดูยังไงดูซิว่าเราสามารถดูได้ว่าเขามีการนำเสนอหรือแนะนำ
เล่าให้ฟังก่อนและหลังจากที่ เขานำเสนอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะประเมินในภาพรวมนะครับแล้วพอนำเสนอเสร็จปุ๊บนะครับ
เรื่องนำเที่ยวอันนี้ถ้านำเที่ยวเนี่ยผมขอถามก่อนว่าถ้าเขามีภาพประกอบอะไรมาเนี่ยเพราะเราไม่สามารถไปดูได้ใช่ไหมใช้ได้ใช่ไหมแบบนี้
ได้ครับ
เพราะว่าเขาต้อง present ว่าเขามีอะไรจะมีวีโออะไรของเขาก็แล้วแต่ อันนี้ใช้ได้ใช่ไหมเราก็ประเมินตามนั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปตามเส้นทางเขาว่าไปวัดไป อะไรมัสยิดอะไรเขาที่เขานำเที่ยวไปแผนท่องเที่ยวของเขาอะเพราะในนี้มันต้องประเมิน
ของเขา
ใช่
ขึ้นมาได้อันนี้คืออยู่ที่สิ่งที่เขาจะนำเสนอใช่ไหมคะคราวนี้กลับไปตรงที่อาหารแป๊บนึงคือเป็นคนที่แก่กิน คือรายการอาหารคือข้อนี้เป็นเรื่องที่เขานำเสนอเราก็ไม่สามารถจะเห็นวัตถุดิบได้แต่เราสามารถซักถามเขาได้ไหมคะ
วันนี้เขามีอาหารด้วยใช่ไหม
รายการอาหารที่เขาจะนำเสนอนั้นแต่ละช่วงฤดูกาลเขาสามารถจะนำเสนอช่วงนี้ อะไรตามฤดูกาลหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยเราสามารถจะเพิ่ม
นายกก่อนนายกเข้าห้องน้ำ นี่ผู้ว่าจังหวัดเลยนะ ปี65
ไม่ใช่แล้วสะพานไหนที่เขาทิ้ง
เดี๋ยวย้ายขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว
ไปขายก็คือกลับมา
ใช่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 
พูดถึงลำดับในการตรวจประเมินกันนะครับ เดี๋ยวจะรบกวนท่าน บางแอนนะครับผม แนะนำเกี่ยวกับชุมชนก่อนนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการจะสอบถามว่าการ
คนก็ยังไม่ค่อยเที่ยวชุมชนสักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็มีวิธีการคือนำเที่ยวมาจากที่อื่นเนี่ยประมาณนี้แหละอาจารย์เขาก็มาพยายามให้ชาวบ้านมีความมั่นใจว่ามันต้องทำได้ไง หลายคนก็ เลิกไป แต่หลายคนก็ยังคงอยู่ เพราะว่าเราบอกว่าโฮมสเตย์ไม่ใช่รายได้หลัก แต่มันเป็นรายได้เสริมที่เราทำ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำอาชีพประมงอยู่แล้วเราเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ เราออกทะเลอยู่แล้วเรากรีดยางอยู่แล้ว แต่ว่าเรามีพื้นเรามีมันมีพื้นที่ ให้แบ่งให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ของเราค่อนข้างจะสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน เดิมเราทำเรื่องการอนุรักษ์37 แต่ว่าเราก็มีคือเราจะออกเรือลาดตระเวนทุกวัน แต่ว่าปัญหาเราก็คือมันไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรประมาณนี้ มันเป็นโอกาสพอท่องเที่ยวเข้ามามันก็เป็นโอกาสพาไปเก็บขยะในแหล่งปะการังไปทำอะไรประมาณนี้มันได้ทำไปด้วยก็ชวนนักท่องเที่ยวไปด้วยมันก็กลายเป็นกิจกรรมว่านั้นก็มีการประเมินมานะครับ ก็ประมาณสัก3 ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ก็ถือว่าทางกรมการท่องเที่ยวก็ให้โอกาสในเรื่องของงบประมาณนะครับในการที่จัดซื้อเรื่องที่นี่มีกุ้งมังกรนะครับแล้วก็ มีปลาอินทรี12 ไมล์ทะเล นี่เรื่องลืออร่อยมากนะครับเป็นปลาอินทรีที่มีโอเมก้า 3 เยอะเพราะว่าเราจับในน้ำลึกนี่เป็น story ไม่ใช่เป็นเฉพาะที่นี่ถ้าตรงไหนมีปัญหาปุ๊บก็โทรส่วนกลางก็ช่วยกันเลยเรือตรงไหนใครลอยไปก็ไปก่อนเพราะท่องเที่ยวนี้ มันหวังเขาเรียกว่า พึ่งมันต้องพึ่งกันเองต้องพึ่งกันเองไป ของผู้ใหญ่
โอเค
เป็นคือจริงๆเราได้หลักการคือ win-win ทุกคนต้องมีส่วนร่วมทุกคนต้องได้นี่คือหลักการเราจะไม่มีส่วนตัว
อยู่ลำดับที่2ครับเชิญขึ้นไปเลยครับ
เนียนโกกับแกจะไหนอยู่แล้ว
หนังชายเป็น
ใช่นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงหน้าบ้าน
2.7 ล้าน ที่นี้เต็มหรือยัง มาซื้อ2-3 โล นี่ของใครของบางเองเหรอ
ไม่ใช่
ของใครอะไรนะเวลากลางคืนกลางวันก็พับหมด
มีเบอร์โทรฉุกเฉินไหมครับเวลาติดต่อ
เบอร์
เบอร์มีแล้วแต่ว่า
อย่าด้านหน้า
ขออนุญาตนะครับ
พี่มาจากไหนพี่
ไม่หรอกตามคนเข้าพักอะดีที่สุดแล้วโอเค
เดี๋ยวเนี่ย
ช่วงนี้เดี๋ยวพระลิบงครับเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เต็มเกือบจะทุกอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เพราะผมว่าช่วงนี้ลิบงจะได้แคมเปญไทยเที่ยวไทยมากกว่านะครับ แล้วก็ ลิบงนี่จะเปิดทั้งปี ยกเว้นหน้าพายุเยอะๆก็อาจจะเข้าเกาะไม่ได้ แต่ว่าลูกค้าบางคนก็อาจจะชอบแบบ เขาเรียกว่า adventure <laughs> ประมาณนี้ ก็ยังมาครับแสดงว่าลิบงนักท่องเที่ยว จะเต็ม จะมาทุกฤดูกาลนะครับจะมาทุกเดือน บางเดือนอาจจะพายุเยอะอาจจะข้ามไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้มานี่คือปัจจัย แต่ว่าถ้า เดือนที่ มีพายุไม่เยอะแล้วก็สามารถที่จะข้ามฝั่งได้ลูกค้าก็มา
ค่ะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาแล้ว มีแพ็กเกจ ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างในตัวเกาะลิบง
ลิบงเรามีสองแบบหนึ่งครับแพ็กเกจทัวร์ก็คือทำ มาเที่ยวกับ2 วัน 1 คืนกับโฮมสเตย์ก็มีเที่ยว มาจากโน้นก็ แวะตรงสันหลังมังกรดูนกอพยพไซบีเรีย แล้วก็มาทำกิจกรรมประมงพื้นบ้านวางอวนอะไรประมาณนี้แหละก็ตกปลาหมึก ตกปลาทรายเดินเรื่อยมาก็มาขึ้นตรง กระชังเลี้ยงปลาก็เรียกอควาเรียมชุมชน ก็ไปดูสัตว์น้ำต่างๆนะครับตรงนั้นมันจะมีแหล่งสัตว์น้ำที่ให้นักท่องเที่ยวดูปลาไหลมอเร่กุ้งมังกรเจ็ดสี ปลาต่างๆรวมถึง อะไรนะ ปลิงทะเลอะไรซึ่งเป็น ที่ขึ้นชื่อของลิบง แล้วก็จากนั้นก็ขึ้นมาแล้วก็ไปดู ขึ้นเขาดูพยูนเสร็จก็ลงไปอาบน้ำตกอ่าวโตแซะ ก็ไปดูสะพานหิน แล้วไปจบ sunset ที่ทุ่งยาคา ถือว่า1 วัน
คืองั้น มาตรฐานของอันเนี้ยของมาตรฐานโดยของท่องเที่ยวมันก็คือ อันนี้คือการบริหารจัดการในเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นคุณจะมี
ต้องเข้าใจอย่างนี้นะอสมที่ก็ถึงเลยนี่ปั๊บถ้าเกิดมีแผลบาดแผลเข้ามาเลยนะ5 นาทีนี่ปุ๊บเลยเข้ามาเลยผมว่า
เหมือนที่ตัดตัวต่างๆที่ทะเบียน มันมีครบอ่ะให้รู้จักกัน
ถ้ามาตรงนู้นนะมันจะทางมันจะถูกกัดกว่านี้
วรวัฒน์ การท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ
โอเคครับ
ครับ ผมดร.พิทักษ์พงษ์ชัยโคตรครับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว
ปะการังสีสวยสดงามงดเกาะกระดานอลังการถ้ำมรกตรวมทั้งหมดคือเกาะลิบง เรียนคณะกรรมการการประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 นะครับ ครับผมก็ในนามตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การท่องเที่ยวตำบลเกาะลิบงนะครับก็จะขอนำเสนอเกี่ยวกับกระบวนการในการประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยของชุมชนตำบลเกาะลิบงนะครับ ครับสำหรับตำบลเกาะลิบงนะครับก็จากพงศาวดารนะครับก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชาวอำเภอกันตังเนี่ยก็ได้แต่งงานกับ นางสาวมุกนะครับแล้วก็ได้ร่ำลาพ่อแม่นะครับไปทำมาหากินที่เมืองจีนนะครับจนมีโอกาสนะครับก็กลับมาเมืองไทยกำหนดไว้นะครับสิ่งที่ชุมชนได้รับจากการท่องเที่ยวด้านเศรษฐกิจนะครับรายได้และการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านโดยตรงนะครับสิ่งที่ชุมชนถือปฏิบัติอยู่และรายได้ดังกล่าวนะครับชุมชนสามารถ
ครับทีนี้ ประเด็นของการดำเนินการเชิงกลุ่มเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับคณะกรรมการลงความเห็นว่าทุกอย่างดีหมดนะครับตั้งแต่ตัวชี้วัดที่
ลุงจะทำอะไร
5 6 7 8 9 และ 10 ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนเรื่องของการจัดการบริหารกลุ่มนะครับแต่ทีนี้อยากจะให้
อ๋อโทรกันทำไมอ่ะ
ทางกลุ่มโฮมสเตย์เนี่ยลองกลับไปทบทวนนะครับเรื่องเนี่ยเราจะยังไม่สามารถบอกให้ในวันนี้ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องมีการรวมคะแนนแล้วก็ประเมินแล้วก็ต้องผ่านคณะกรรมการที่กรมการท่องเที่ยวนะครับทีนี้ผลของการประเมินจะออกประมาณเมื่อไหร่ก็น่าประมาณกลางเดือน
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไปบอกระวังนะ
ต้นเดือนมกราหรือกลางเดือนมกรานะครับหรือกุมภาประมาณช่วงนี้นะครับผลเนี่ยจะผ่านอาจจะประกาศให้ทางทกจ.ของจังหวัดนะครับรับทราบแล้วก็ทางทกจ.ก็จะมารายงานให้กับทางโฮมสเตย์นะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมถ้าเกิดผ่านเนี่ยก็จะได้ตามมาตรฐานนะครับโฮมสเตย์แล้วก็ ครับ
ครับ
เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยว
จากที่เรามีคณะกรรมการเข้ามาประเมินโฮมสเตย์ที่นี่ทั้งสองแห่งนะครับ ด้วยศักยภาพของชาวบ้านเองแล้วก็ความตั้งใจของพี่น้องประชาชนที่นี่นะครับ ผมคิดว่าสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ นะฮะแล้วก็ สามารถที่จะเป็นมาตรฐานโฮมสเตย์ได้ใน อนาคตเพราะว่าดูแค่วันนี้นะครับผมคิดว่าความพร้อมโดยเฉพาะความตั้งใจของพี่น้องประชาชน ดูสิ่งแวดล้อมดูโครงสร้างพื้นฐานของเขาเนี่ยผมคิดเรามาต่อยอดพัฒนาอีกนิดนึงนะครับผมเชื่อมั่นว่าจะมีความมาตรฐานแล้วก็สามารถจูงใจให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาท่องเที่ยวเรื่อยๆได้ครับ
อ๋อบัง
ทำไมเนี่ย
เรารับบ้านก่อนนะไปว่ากัน
ไปเบิกยา
ไปนู่นใช่ไหมฮะ
ครับ